เซี่ยเสว่เฉิน ข้าอยากไปดูโลกมนุษย์ที่แท้จริงกับเจ้า แต่น่าเสียดาย การปกป้องโลกมนุษย์ของเจ้า มันไม่มีค่าอีกแล้ว ช่างเถอะ โลกมนุษย์ที่สมควรตาย ให้โอกาสมันอีกครั้งเถอะ ดวงจันทร์วันนี้ไม่เต็มดวง เจ้าออกมาดูอะไร
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนที่ดวงจันทร์ลอยขึ้นมา
อยู่ที่นี่ตลอดเหรอ
คิดถึงเรื่องราว คิดแต่ไม่เข้าใจ
คิดอะไรเหรอ
วันนี้ข้าลงเขาไปในเมือง นั่งอยู่ที่ร้านชาริมถนนตลอดบ่าย
ทำไม
ข้าอยากลองไปดู โลกมนุษย์ที่ยังไงเจ้าก็ต้องปกป้องไว้
ดูแล้วเป็นอย่างไร
ดูอยู่ตลอดบ่าย มองเห็นสามีภรรยาเดินผ่านไปสามสิบสองคู่ที่จับมือกันมีน้อยมาก
เจ้าดูอะไรของเจ้ากล้ามองงั้นเหรอฮะ
ที่ทะเลาะกันมีห้าคู่ร้านอาหารมีลูกค้าทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองคนเข้าร้าน มีเด็กเก้าคนซื้อถังหูลู่ คนแก่สิบเอ็ดคนเข้าไปในร้านยา
เอาเอาไปนะ
เท่าแก่ร้านเครื่องประดับข้างๆนิสัยแย่
อันนี้สวยมากเพิ่งมาใหม่
ปิ่นแบบเดียวกัน ขายให้ลูกค้าคนแรกหกสิบเวิน
ข้าเอาอันนี้แล้วกันนะ
ขายให้ลูกค้าคนหลังกลับจะเอาเก้าสิบเวิน
เอาเดี๋ยว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่
ไม่รับแล้วหรือ
อีกฝั่งยังมีบ่อน
เอาแล้ว
นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะ
พนัน
บ่อน
มีคนเข้าๆออกๆไม่น้อยคนที่ชนะออกมามีไม่กี่คน
บ่อนพนันว่านอิ่น
คนที่แพ้หมดตัวถูกโยนออกมากลับมีสามคน
แพ้หมดตัวแล้วก็ไม่ต้องมาอีก
ยังมีโจรกระจอก ฉกเอาเงินต่อชีวิตของคนอื่นไป คนเดินบนถนนมากมายกลับไม่มีใครเห็นความอยุติธรรมยื่นมือช่วยเหลือ เซี่ยเสวียเฉินข้าคิดว่าไม่เพียงแค่เจ้าที่น่าเบื่อ โลกมนุษย์ล้วนไม่น่าสนใจ วันแล้ววันเล่า เพื่อเศษสองตำลึง งานยุ่งวุ่นวาย ต้องโค้งคำนับที่เรียกว่าชั่วฟ้าดินสลายยังสู้ฟืนข้าวน้ำมันเกลือไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วต่างเกลียดกัน มหาสมุทรตัณหาไร้ขอบเขตจิตใจละโมบอยากเติมเต็มรู้ดีว่าเป็นหลุม ก็ยังกระโดดลงไป คนที่ดี ไม่แน่จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบมีความสุขกับครอบครัว คนเลวไม่แน่ว่ากรรมจะตามสนอง สรุปแล้ว โลกหมุนตามอำนาจ รังแกคนดี มึนชาและไร้สติ ที่ได้สติก็ไม่อาจจะแก้ไข ที่แก้ไขก็ไม่แน่ว่าจะได้มา ที่ได้มา ก็ลืมทนุถนอม
เจ้าได้ข้อสรุปนี่จากครึ่งวันเหรอ โลกมนุษย์น่าเบื่อ เย็นชา และธรรมดา
และสมควร อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากับหนานซุยเย่คิดอะไรอยู่ พวกเจ้าอยู่ที่สว่าง หอสิวเซียนอยู่ในที่มืด หากไม่เปลี่ยนแขกเป็นเจ้าบ้าน ก็ได้แต่เป็นฝ่ายถูกกระทำ ดังนั้นพวกเจ้าอยากใช้การย้ายมุกหุ้นตุ้นล่อศัตรูออกมาที่สว่าง ใช่หรือไม่
ใช่
ครั้งนี้ที่มาคือซื่ออิง เขาโหดเหี้ยมที่สุดในสามเงา รับมือยากมาก
รับมือยากก็ต้องทำ
เซี่ยเสวียเฉิน หลังจากพรุ่งนี้ พันธมิตรเซียนจะไปรอดหรือ
ไม่มีทาง
โลกมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นดีหรือไม่
ก็ไม่มีทาง
ทำไมท่านถึงยังต้องบุกไปข้างหน้าล่ะ ปล่อยพวกเขาไปตามยถากรรมเถอะ
จากที่เจ้ามอง โลกมนุษย์สับสนวุ่นวาย
ยังต้องให้พูดอีก
แล้วในความวุ่นวาย เจ้าไม่เห็นความหวังเลยเหรอ
ก็มีอยู่นิดหน่อย เป็นความหวังที่ผุพัง
มีแค่นิดหน่อย ก็ยังไม่ถึงเวลายอมแพ้ ก็เหมือนวันนั้น ที่ข้าพาเจ้ากลับเมืองโอบหิมะ เจ้าเคยบอกไม่ใช่เหรอ ว่าอยากไปจากแดนอันธการ ใช้ชีวิตธรรมดา เป็นเพราะเจ้าเชื่อ ถึงพาเจ้ามาเมืองโอบหิมะ อยู่ที่นี่เจ้าใช้ชีวิตได้เหมือนคนธรรมดา อยู่ร่วมกันฝึกบำเพ็ญ เที่ยวเล่น ไม่ต้องฆ่าฟันแย่งชิง หมักสุราดองไม้พิษ นอนหนุนดาบเป็นหมอน แค่เชื่อก็เป็นไปได้ มู่เสวียนหลิง ครึ่งวันโลกมนุษย์ไม่เข้าใจหรอก ต่อไปหากมีโอกาส ข้าจะพาเจ้าไปดูโลกมนุษย์ที่แท้จริง
痴情人不必问，长路多远。
为爱身披风雪，穿越流年，不负遇见。为盼桃花千朵，陪你那一天。
สิบปีก่อน สิบปีให้หลัง เจ้ายังไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย
一个人，一双
โง่เขลาเสียจน
再别无所
ตายเพื่อคนแปลกหน้าได้
无忧无怨，陪在你身边。
เซี่ยเสวียเฉิน มีคนเคยบอกเจ้าหรือไม่ว่าเจ้าช่างมีอุดมคตินัก มากจนชวนให้คนอยาก
อยากอะไร
为爱身披风雪，穿越流年，不负遇见。为盼桃花千朵，陪你那一天。
เซี่ยเสวียเฉิน ข้าอยากไปดูโลกมนุษย์ที่แท้จริงกับเจ้า
一双梦，再别无所恋，此生无忧
แต่น่าเสียดาย
陪在你身边。
การปกป้องโลกมนุษย์ของเจ้า มันไม่มีค่าอีกแล้ว ช่างเถอะ โลกมนุษย์ที่สมควรตาย ให้โอกาสมันอีกครั้งเถอะ
为爱身披风雪，穿越流年，不负遇见。为盼桃花千朵，陪你那一天。
ไปดีกว่า
凝望那一个人，一双梦，
พรุ่งนี้เจอกัน
再别无所恋。此生无忧无怨，陪在你身边。
เซี่ยเสวียเฉิน เจ้าเป็นอะไรไป คิดไม่ถึง วันนี้นางดูเหมือนผิดปกติ ช่างเถอะ หลังพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ถ้าหากนางเต็มใจบอกข้า
โลกมนุษย์ ความหวัง เซี่ยเสวียเฉิน สิ่งที่เจ้าอยากปกป้อง ข้าจะปกป้องแทนสักครั้ง ซางฉีไม่ยอมบอกที่อยู่ของซืออิงกับหอซิ่วเซียน จะต้องเป็นเพราะเขาระวังข้า ก็ได้แต่ดูวันพรุ่งนี้ ซืออิงจะต้องเคลื่อนไหว หากกักเขาเอาไว้ได้ ข้าจะหาโอกาสจัดการเขา
เริ่มพิธีสืบทอดตำแหน่ง
ท่านพ่อข้าจากไป เราไร้ผู้นำ ปวงประชายากสงบสุข ห้าสำนักใหญ่เห็นพ้องต้องกัน ให้ประมุขฝ่าเจี้ยน เป็นประมุขพันธมิตร ประมุขฝ่าเจี้ยน เชิญ
ฟาเตียนและอดีตประมุขเซี่ยเต้าเฉิงเป็นสหายกัน ข้ารู้ดีว่าประมุขเซี่ยห่วงใยประธานในล่าเพื่อรักษาความมั่นคงจึงทุ่มสุดกำลัง ต่อไปฟาเจียนจะทำอย่างสุดกำลัง เห็นแก่ประชาในล่าเป็นสำคัญ ดูแลพันธมิตรเซียนให้มีความมั่นคง
ผู้เยาว์เป็นตัวแทนเมืองโอบหิมะ ยินดีกับประมุขคนใหม่ เช่นนั้นผู้น้อย จะเปิดผนึกหอคอยมุกให้ เชิญตามข้ามา ประมุขนำป้ายคำสั่งหยกวางไว้ในนั้น ก็จะเปิดอาวุธเวทนี้ได้ และก็จะได้มุกหุ้นตุ้นมา
เดิมคิดว่าหอคอยนี้ใช้เพียงเก็บรักษามุกหุ้นตุ้น คิดไม่ถึงว่า ตัวหอคอยนี้ก็คืออาวุธเวทนั่นเอง
ใช่ ท่านพ่อรู้ว่ามีคนที่จ้องอยากได้มุกหุ้นตุ้น จะทำให้แผ่นดินนี้วุ่นวาย เพื่อปกป้องมุกหุ้นตุ้นไว้ จึงใช้วิชาที่เรียนรู้มาทั้งชีวิต เปลี่ยนทั้งหอคอย ให้เป็นอาวุธเวท
นั่นไงมุก
มาแล้วแล้วแล้ว
มาแล้ว
เหรอ
งดงามจริงๆสว่างจ้า
มาแล้ว นี่ไงนี่ไง ว้าว
ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
มาแล้ว ใช่จริงๆด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยจะนำออกมาได้
ศิษย์น้องดูเร็ว นี่ก็คือมุกหุ่นตุ้นเหรอ
ข้าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกสวยมากเลย
เจ้าเคยเห็นมาก่อนไหม
สมกับเป็นวัตถุเทพบรรพกาล
ข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มุกหุ้นตุ้นออกมาจากหอคอยมุกศัตรูจ้องหาโอกาสอยู่ไม่ควรอยู่นานพวกเราจะคุ้มกันมุกหุ้นตุ้นกลับเสวียนเทียนเข้าไปดูแลในถ้ำศิลาหมื่นปีต้องไม่มีความผิดพลาด
ประมุขไม่ต้องรีบร้อน นานซุยเย่
อะไร อะไรกัน
อะไรกันน่ะ
อะไรนะอะไรกันน่ะ
อะไรอะไร อะไร
อะไร
ใครไล่ใครคนอะไร
ข้ากลัว อะไรฮะ
ทุกท่านไม่ต้องตกใจค่ายกลสวรรค์ชั้นเก้าเมคาคล้อยเป็นค่ายกลที่ประมุขหนานคิดค้นขึ้นเพื่อวันนี้ เผ่าอันธการ หรือไส้ศึกพันธมิตรเซียน ก็หนีไปไม่พ้น
เจ้าเมืองน้อยเซี่ยหมายความว่าอย่างไร
วันนั้นข้าเข้าเขตอาคมเพื่อซ่อมค่ายกลกลับพบเผ่าอันธการซุ่มโจมตี ท่านพ่อข้าขั้นธรรมลักษณ์เก็บตัวในเมืองโอบหิมะกลับถูกสังหารโดยไม่รู้ตัว ในชั้นสูงขั้นธรรมลักษณ์พันธมิตรเซียน มีคนทรยศร่วมมือกับแดนอันธการ พวกเขารุกราน แต่กลับหาที่อยู่ของเขาไม่พบ จะต้องมีคนช่วยเขาซ่อนตัวสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการคือมุกหุ้นตุ้น ต่อให้ก่อนหน้านี้ไม่เคลื่อนไหว วันนี้ต้องปรากฏตัวแล้ว ขอเชิญประมุข และสำนักเสวียนเทียน ท่องสวดมนตรา สังหารเผ่าอันธการ
มนตราหรือ อย่างนั้นไอมารข้า ไม่ เซี่ยเสวียเฉินจงใจ ที่จะใช้แผนการ ล่อเสือออกจากถ้ำ ในแดนอันธการเขาก็เคยทำ
เจ้าเมืองน้อยเซี่ยมีเหตุผลแต่ว่าหลายวันก่อนศิษย์เสวียนเทียนได้ใช้มนตราค้นหาแต่หาไม่พบใครหากลองดูอีกครั้งเกรงว่าผลลัพธ์ยังเหมือนเดิม
ข้าถึงเชิญทุกท่าน มารวมตัวที่นี่ ภายในหอคอยมุกนี้มีข้อห้ามที่ท่านพ่อข้าทำเพื่อเผ่าอันธการ ประมุขหนานใช้หอคอยมุกเป็นค่ายกล เปิดกลสวรรค์ชั้นเก้าเมฆาคล้อย ใช้พลังมนตรา เพิ่มความแข็งแกร่งหลายเท่า ขอเชิญประมุข ท่องสวดมนตรา
ได้ อืม
เสื้ออิง
ศิษย์พี่ อืม อืม
แม่นางมู่
อืม อืม
ในบรรดาพวกเราโพธิจิตของฝ่าเจี้ยนมั่นคงที่สุด คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกเผ่าอันธการเข้าสิง
โพธิจิตมั่นคงหรือพันธมิตรเซียนฝึกพรตมักคิดว่าตบะสูงยิ่งมั่นคงผิดแล้ว ผิดทั้งหมด ใจฝ่าเจี้ยนยึดติดกับการกำจัดมารแต่เขาอายุมากแล้วก็ยิ่งกังวลใจว่าก่อนตายมิอาจสมหวังยิ่งเขาใจร้อนอยากสำเร็จโพธิจิตยิ่งสับสนตัวเขาเองรู้ตัวเองดีแต่ว่า สายไปซะแล้วเขาต้านทานมารไม่อยู่ <laughs>
เจ้านึกว่าคุมประมุขฝ่าเจี้ยน ก็ชิงมุกหุ้นตุ้นได้
ฟาเจียนมีตบะห้าร้อยปีที่นี่นอกจากเจ้าล้วนไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้าแต่น่าเสียดายอดีตพลกระบี่อันดับหนึ่งมีพลังวิญญาณไม่ถึงสี่ส่วนรอข้ากำจัดเจ้าพวกโง่ก่อน ค่อยเอามุกหุ้นตุ้นไป
ซิสวีเฉิน
แม่นางมู่ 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 ในกายของนางทำไมจู่ๆเกิดการเคลื่อนไหวของไอมาร
ดังนั้น วันนั้นเจ้าก็คือคนที่เปิดค่ายกลเวท ให้ชื่ออิงเข้าเมืองโอบหิมะ
ใช่แล้ว
เจ้าคือคนฆ่าพ่อข้า ทำไมต้องฆ่าเขา เจ้าควรรู้ว่า ต่อให้เขาตาย ก็ไม่มีทางมอบป้ายคำสั่งหยกเมืองโอบหิมะ
แต่เขาตายแล้ว ตำแหน่งประมุขพันธมิตรก็ว่าง
ตำแหน่งประมุข เพียงเพราะแค่ตำแหน่งนั้นเหรอ
ใช่ข้าอยากให้ศิษย์พี่เป็นประมุข
ฝ่าเจี้ยนไม่ยินดีเป็น เจ้าก็ให้ชื่ออิงสิงร่างเขา รับปากแทนเขา
หากศิษย์พี่มีสติเขาไม่มีทางรับปากเป็นประมุขแน่ ข้ามีแต่ต้องใช้วิธีนี้ เจ้าเมืองน้อยเซี่ยเป็นคนเข้าใจง่ายพันธมิตรเซียนแพ้แล้ว มุกหุ้นตุ้นอยู่ในมือข้าไม่สู้เปิดเขตอาคมยังแลกหนึ่งชีวิต
ท่านคิดว่าข้ากลัวตายเหรอ
ไม่กลัวตายแต่เหตุใดต้องพูดกับข้ามากมาย
ย่อมต้องให้เจ้าพูดมากสิ